ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะกลับมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะ เกษตรกรผู้ปลูกต้นหอมในจังหวัดอุดรธานีจำเป็นต้องเร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตเพื่อส่งตลาด เนื่องจากว่าในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีในระยะนี้มีฝนตกติดต่อกันหลายมื้ออาจจะทำให้ต้นหอมนั้นเน่าเร็ว หลังจากที่มีฝนตกติดต่อกันหลายมื้อเกษตรกรบ้านดงมะกูดตำบลหนองไห้อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีต้องรีบเก็บต้นหอมเพื่อจำหน่ายเพราะเกรงว่าจะทำให้ต้นหอมเน่าเร็วเนื่องจากมีฝนตกติดต่อกันหลายมื้อจนทำให้ผลผลิตต้นหอมของเกษตรกรออกมาสู่ตลาดเป็นจำนวนหลาย เกษตรกรผู้ปลูกหอมบอกว่าปัจจุบันราคาต้นหอมได้ลดลงจากเดิมกิโลกรัมละ หกสิบถึงแปดสิบ บาท แต่พอเข้าหน้าฝนผลผลิตมีหลาย ราคาจึงลดลงมาอยู่ที่กิโลกรัมละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาท เนื่องจากช่วงหน้าฝนต้นหอมจะถูกน้ำหลายกว่าปกติ จึงทำให้เหลืองและเน่าเร็วกว่าช่วงหน้าแล้ง ซึ่งคันบ่รีบเก็บส่งตลาดก็อาจจะเสียราคาและขาดทุนได้ โดยราคาของต้นหอมจะมีการปรับขึ้นลงได้อีก เนื่องจากต้องขึ้นอยู่กับสภาพอากาศและฤดูการเก็บเกี่ยวเนาะค่ะ เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจ OonSon Udor กันได้ใหม่ฮอดอุดรเบิง OonSon Udor เด้อ สวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน